คัพเค้กสวยๆ น่ารักของแม่จ้าทุกคน พอได้บ่จ้า บัตเตอร์ครีมวานิลาอร่อยๆ น่ากินแฮงจ้า แม่เปิดร้านนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่สิมาบีบคัพเค้กจ้ะ เป็นการหัดบีบของเรานะ มันส่วนผสมสีจ้ะ จะมีสีเขียวแล้วก็มีสีม่วง แล้วก็จะเป็นสีส้มจ้ะ มาบีบกันเลยจ้ะ บีบไปจ้ะ จะเป็นดอกประมาณนี้จ้ะ โอ้ย ก็บ่รู้ว่ามันออกมาแบบใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัว จะเอาหยักๆ เอา อันนี้ก็จะเป็นหยักๆ เนาะ พอได้อยู่จ้ะ <laughs> มือใหม่ อันนี้เขาก็จะบีบเป็นดอกไม้ โอ้ย ไม่ต้องวางแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ สักสามดอก นี่ ได้ปะจ้ะ ครั้งแรก หัดบีบจ้ะ นี่จะไปงานวันเกิดลูกหมู่จ้ะ แม่ก็เลยว่าจะลองหัดบีบดู นี่จ้ะ อันนี้ก็ลองเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น จะลองทำเป็นเกลียวสองรอบ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้จ้ะ นี่ ความสามารถ อันนี้ก็จะเป็นดอก จะเป็นดอกหนึ่งเลย อันนี้แม่ก็จะลองแบบทำเป็น โอ้ย ได้อยู่ดอกจ้านี่ สวยบ่จ้า เฮาก็สิใส่ช็อกโกแลตวางลงไปประดับจักหน่อยเนาะ วาง เอาอันนี้วางก่อนดีกว่าจ้ะ เพื่อให้มันสวยๆ เนาะ เราจะใส่ไอ้นี่ลงนิดนึง นี่จ้ะ เราก็จะวางไข่ลงไปค่ะทุกคน งามบ่ นี่ก็จะวางไข่ลงไปหนึ่งลูกค่ะ มันก็จะออกมาได้ประมาณนี้ บีบบ่ทันงาม แต่ว่าหัดบีบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว บีบใหม่จ้ะ อันนี้จะลองเอาสามอันดูจ้ะ สามอันแล้วเราก็จะบีบ บีบดอกจ้ะ ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะ ก็จะไม่ย้วยนะ เขาจะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ ให้ใหญ่ไปเลย แล้วก็จะบีบ นี่ เอาไปสองลายพอ อันนี้ลายนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ใส่หัวผิด บีบผิดจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ใหม่ละ เดี๋ยวอันจะลองบีบอันใหญ่เลย สวย colorful มาก ก็จะวางไข่ลงไป หรือบางอันเราก็ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้มั้ง มันจะได้สวยอีกแบบนึง นี่จ้ะ ช่วงนี้แม่เรียนเฮ็ดเค้กจ้ะทุกคน เพราะว่าแม่อยากทำขนมขาย นี่จ้ะ แม่อยากทำขนมขาย แล้วก็อยากทำขนมที่ทำแล้ว แล้วก็เขาอร่อยจ้ะ ถ้าทำออกมาแล้วเราก็อยากให้อร่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ เราก็ต้องตั้งใจเรียน อาจจะยังบีบไม่สวย แต่ว่าจักหน่อยก็สิบีบงามเองแล้ว เนี่ย บางอันเราก็บีบสอง บางอันก็บีบสามไป เนี่ยจ้ะ หัดบีบวิปปิ้งครีมสวยๆ เสร็จแล้ว อยากให้มีสามสีจ้ะ แม่ก็เลยจะบีบตัวนี้ขึ้นข้างบนนิดนึง
Try.
Now try, put it in. Put it in, okay? And put over there too. Okay, no more, okay? Yes. Thank you.